ก็สวัสดีนะครับแฟนๆ YouTube ทุกท่านนะครับ คลิปนี้นะครับก็เป็นคลิปที่เราจะมาพูดกันถึงระบบจัดฟันแบบใหม่นะครับที่เรียกว่าระบบ SPARK นะครับ จริงๆถ้าหลายๆท่านที่ติดตาม channel เราจะพบว่าจริงๆเราไม่ค่อยได้ลงจัดฟันใสเท่าไหร่เลยนะครับเพราะว่าทั้งๆที่ปัจจุบันนี้นะครับเรียกว่าในในเมืองไทยเนี่ยเรียกว่าทั่วบ้านทั่วเมืองใครๆก็จัดฟันใสกันนะครับจริงๆมันก็มีเหตุผลอยู่นะครับเพราะว่าจริงๆแล้ว เคสที่เราทำจาก channel จะเห็นเนี่ยที่เราคนไข้ที่เรียกว่าเป็นเคสยากๆทั้งนั้นนะครับ เคสยากๆพวกนี้นะครับจัดฟันใสเนี่ยมันก็มีข้อจำกัดอยู่เยอะนะครับเราถึงไม่ค่อยได้สนใจมันมากเท่าไหร่แต่ปัจจุบันเนี่ยนะครับมันก็เรียกว่าเป็นกระแสนะครับปัจจุบันเนี่ยคลินิกมันก็มีเยอะขึ้นนะครับเขาก็ทำการตลาดกันตอนนี้ใครๆต้องทำการตลาดกันนะครับจัดฟันใสก็เป็นเครื่องมืออย่างดีที่ที่จะมาโปรโมทนะครับเพราะว่า จัดฟันใสพวกนี้นะครับถ้าจะทำให้มันถึงขั้นที่มาตรฐานจริงๆเนี่ยมันต้องใช้อุปกรณ์ที่ทันสมัยนะครับต้องมีเครื่องสแกนเนอร์นะครับเพราะว่าถ้าไม่ใช่เครื่องสแกนเนอร์เนี่ยงานออกมามันก็จะไม่มีทางได้ดีนะครับปัญหาที่เราเจอส่วนใหญ่ก็พบว่าจัดฟันใสเนี่ยถ้าหลายๆคนที่ชมคลิปนี้นะครับถ้าถ้าท่านมีประสบการณ์มาก่อนเนี่ย หรือว่าหลายๆคนเนี่ยลองไป search ดูในพันทิปก็ได้ครับกระทู้นะครับที่เขาคุยกันเนี่ยก็จะพบว่าจริงๆแล้ว ความสามารถในการทำงานของมันเนี่ยได้ระดับหนึ่งเท่านั้นนะครับในเคสที่ยากๆที่เราโชว์อย่างเช่นว่าเคสที่แบบว่าหน้าเบี้ยวนะครับหรือว่าต้องการให้เห็นความเปลี่ยนแปลงเนี่ยนะครับพวกนี้มันก็ยังมี limit อยู่เยอะนะครับ ยังไงก็แล้วแต่นะครับถึงเวลาที่มันต้องใช้นะครับมันก็จะมีบางเคสนะครับที่มันเหมาะสมนะครับอย่างเคสที่เราโชว์ในในคลิปนี้นะครับก็เป็นคนไข้ที่เขามีปัญหาว่าเขาใส่เหล็กไม่ไหวเพราะเขารำคาญมากจริงๆนะครับหรือคนไข้บางคนที่มีความจำเป็นที่ว่าจัดฟันปกติไม่ได้เช่นว่าเป็นพวกสจวตเป็นแอร์พวกนี้นะครับก็จำเป็นต้องจัดฟันใสนะครับ คราวนี้จัดฟันใสเนี่ยมันก็มีระบบที่หลายคนคงทราบอยู่แล้วนะครับเป็นระบบที่เป็นเจ้าตลาดอยู่นะครับแต่ว่าเราก็จริงๆเราทำระบบนี้มาเป็นนานแล้วเกือบยี่สิบปีนะครับแต่ว่า เราก็พบว่าจริงๆมันก็ยังตอบโจทย์เราไม่ได้อยู่ดีนะครับจนปัจจุบันนะครับมันก็พัฒนาไปเรื่อยๆนะครับมันก็มีการ ทำออกมาแข่งขันกันนะครับบริษัทหลายบริษัทนะครับแล้วก็บริษัทที่ เราเลือกใช้ ในการจัดฟันใสของเราเนี่ยคือเรียกว่าจัดฟันระบบ SPARK นะครับก็คือบริษัทที่ทำ Bracket Demon นั่นเองนะครับเรามีความมั่นใจระดับหนึ่งที่ว่า Bracket Demon เนี่ยเป็น bracket ที่ เรียกว่าดีที่สุดนะครับในท้องตลาดตอนนี้นะครับเพราะฉะนั้นระบบจัดฟันใสที่เขาทำออกมาเนี่ยครับก็คงจะต้อง ดีไม่แพ้กันนะครับผมแล้วก็ปัจจุบันเนี่ยเป็นที่พิสูจน์ว่าในต่างประเทศนะครับหมอหมอพวกเพื่อนๆที่ใช้กันอยู่ต่างประเทศนะเขาก็บอกว่าระบบนี้มันค่อนข้างจะตอบโจทย์ได้เยอะมากกว่านะครับผม นะครับ อันนึงก็คือที่เราจะจะบอก ทุกท่านที่ชมกันอยู่ครับเพราะว่าจัดฟันใสนะครับมันเป็นระบบที่เข้าถึงได้ง่ายนะครับหมายความว่าหมอที่ทำเนี่ยครับจริงๆแล้วไม่ต้องหมอเฉพาะทางที่มีความเชี่ยวชาญก็สามารถจับต้องมันได้นะครับเพียงแต่คุณมีอุปกรณ์นะครับแล้วก็คุณมีเงินทุนที่จะซื้ออุปกรณ์พวกเครื่องสแกนเนอร์มาเนี่ยคุณก็สามารถเริ่มจับทำได้แล้วแต่จริงๆแล้วนะครับยังไงก็แล้วแต่นะครับถ้าเกิดคุณเจอหมอที่เป็นหมอเฉพาะทางจริงๆเนี่ย เราก็ยังคิดว่าคุณจะได้ประโยชน์มากกว่านะครับเพราะว่าระบบจัดฟันใสที่มีหลายๆระบบในท้องตลาดนะครับ เรียกว่าถ้าหมอคนไหนมี มีใบประกอบโรคศิลป์นะครับ มี เงินทุนที่จะซื้อเครื่องสแกนเนอร์ก็ทำได้เลยนะครับ แต่ระบบเนี้ย SPARK เนี่ยพิเศษตรงที่ว่า ถ้าคุณเป็นหมอที่ไม่ใช่หมอเฉพาะทางจริงๆเนี่ยเขาจะไม่ให้ account ของคุณนะครับเรียกว่าคุณทำทำระบบ SPARK ไม่ได้ เพราะว่าคุณ จำเป็นต้องมีความเรียกว่าเชี่ยวชาญเฉพาะด้านถึงถึงจะได้ Account ของ SPARK มาทำได้นะครับ ก็เป็นระบบเราที่เราคิดว่ามันค่อนข้างพิเศษ เพราะมันอย่างน้อยมันคัดมันคัดกรองนะครับโอเปอเรเตอร์ก็คือหมอที่ทำให้คนไข้นะครับในระดับหนึ่งแล้วนะครับแล้วที่เรายังไม่ได้พูดถึงนะครับก็คือว่าระบบจัดฟันใสนะครับ ในท้องตลาดในเมืองไทยเนี่ยเรียกว่าประเทศพวกประเทศจีนเนี่ยคือตัวแสบเลยคือตัวเลียนแบบเลยนะครับ เอาเทคโนโลยีโนว์ฮาวของ บริษัทที่เขาทำวิจัยมายาวนานเนี่ยแล้วก็มาทำ Product ของตัวเองขึ้นมานะครับ คือจริงๆมันก็ พูดในแง่ของผู้บริโภคคงจะดีครับ แต่จริงๆแล้วคุณอย่าลืมนะว่าคุณต้องใช้กับสุขภาพของของคนนะครับ ซึ่ง เหมือนรถยนต์นะครับ เหมือนรถยนต์ ถ้าถามหมอว่ารถจีนทุกวันหมอก็ไม่กล้าขับ ขับรถยุโรปเก่าๆยังปลอดภัยซะกว่านะครับ เพราะว่าอะไรที่มันเกี่ยวกับสุขภาพมันไม่ใช่เรื่องเล่นๆนะครับผม แล้วก็จีนตอนนี้ก็อย่างที่บอกนะครับ คือมันปั่นป่วนไปหมดนะครับ มันเรียกว่าเครื่องมือทุกอย่าง ทุกวงการอ่ะ ทุกท่านถ้าฟังก็คงจะรู้ว่ามัน มันผลิตออกมาทุกอย่างนะครับ รถ อี วี ล้นตลาดเนี่ยผลิตออกมาจนเละไปหมดเลยนะครับ เรายิ่ง เครื่องมือไม่ได้คุณภาพนะครับ แล้วแถมไปเจอ หมอที่อาจจะไม่ชำนาญจริงๆนะครับที่ไปกันใหญ่เลยนะครับ ถึงวันนี้ถึงถ้าเกิดถ้าแต่หลายท่านที่ฟังเนี่ยลองลองคิดดูว่าที่หมอพูดมันจริงหรือเปล่านะครับ เรียกว่าเละตุ้มเปครับตลาดในเมืองไทยนะครับ ก็ทุกท่านก็ก่อนจะรักษาพวกนี้ก็คิดดูให้ดีๆก่อนนะครับ เราก็กลับมาเข้าเรื่องกันนะครับ ว่าทำไมเราถึงเลือกระบบ SPARK นะครับ ก็เพราะเหตุผลที่ว่า ระบบเขาก็มีฟีเจอร์ที่น่าสนใจมากมายนะครับ ก็เช่นว่านะครับ เขาเคลมได้ว่ามันใสนะครับ ใสจริงๆ คือเรียกว่าใสกว่าระบบ เจ้าตลาดที่มีกันอยู่นะครับ แล้วก็ระบบพวกนี้นะครับ ก็มีความพิเศษคือว่า มันสามารถมองไปเห็นถึงรากฟันเลยนะครับหมอจัดฟันจริงๆที่เราทำจัดฟันเนี่ยเราไม่ได้ดูตัวฟันเราจะดูรากฟันเป็นหลักนะครับ เรียกว่าระบบนี้นะครับ มันสามารถที่จะซ้อนทับระบบ ซี ที ซี ที สแกนคือระบบ เอ็กซเรย์ สามมิติเนี่ยแล้วก็สามารถที่จะ ซ้อนทับเข้ามาในใน ระบบ ที่เป็น คอมพิวเตอร์ที่ทำการวางแผนการรักษานะครับ ให้เห็นรากฟันเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาเราเลื่อนเราจะเห็นเลยว่าฟันเลื่อนยังไง เรียกว่ามองลึกไปถึงถึง โครงสร้างใบหน้าเลยนะครับ ซึ่งเป็นอะไรที่เราคิดว่าค่อนข้างจะเหนือชั้นมากนะครับ ในการรักษานะครับ พบว่าสั้นลงอย่างมีนัยสำคัญนะครับ เรียกว่าคนไข้ใส่ไม่กี่ชุดก็สวยละนะครับ อันนี้คือความเจ๋งของมันนะครับ พูดมาซะยืดยาวนะครับ ลองไปชมกันดีกว่านะครับ ว่าจริงๆมันเป็นยังไงนะครับ สวัสดีครับผมสวัสดีครับ วันนี้ก็คุณชนะจะได้ดูนะครับ วันนี้เราจะให้ดูแผนการรักษานะครับ คือจัดฟันของเราเนี่ยระบบเขาเรียกว่าระบบ SPARK นะครับผมลองให้ดูในในนี้ก่อนนะครับ ที่เมืองไทยยังไม่ค่อยรู้จักกันเพราะว่ามันเป็น product ที่ launch ออกใหม่เลยนะครับผม
แล้วไอ้จัดฟันใสไม่ใช่
คือ คือจัดฟันใสครับผมแต่ว่าแต่ว่าจัดฟันใสเนี่ยในเมืองไทยเราจะรู้ใช่ไหมครับจะรู้เจ้าตลาดเขาเรียก
มีหลายระบบ
leading brand ก็คือเจ้าตลาดคุณนะคุณนะครับผม เออนะครับผมคือการจะเป็นระบบใสนะครับ แต่ในเมืองไทยเราเนี่ยคือมัน มันมันมีมานานแล้วครับ จริงๆหมอทำทำจัดฟันใสตั้งแต่ปี สองพันหกนานแล้วแต่ว่าหมอไม่ส่วนตัวไม่ค่อยชอบทำเพราะจริง ๆ ปัญหาคือว่าจัดฟันใสในเมืองไทยนะครับ คือจัดฟันใสเนี่ย มันคือขายก็คือ product อย่างหนึ่งนะครับ คือคือ product ถ้าบริษัทขายได้เยอะมันก็มันก็มันก็ income ก็เยอะใช่ไหมครับ มันเลยกลายว่าตอนนี้ product ที่ขายจัดฟันใสเนี่ยครับคนคนที่มีการจัดฟันใสได้เนี่ยตอนนี้มันไม่ใช่หมอจัดฟันแล้ว
ครับ
มันกลายเป็นหมอ จี พี ด้วย
อ๋อ
นะครับ คือปัญหาคือคือ เอ่อคนไข้จะไม่รู้จริงๆหมอจัดฟันเนี่ยเรียนเรียนมานะครับเป็นเป็นสิบปีแล้วก็ ก่อนจัดฟันเนี่ยรุ่นหนึ่งมีไม่กี่คนที่เข้าไปเรียนได้นะครับผมคราวนี้พอพอเป็นอย่างนี้ปุ๊บเนี่ย คนที่ไม่ได้มีความ เชี่ยวชาญจริงๆใช้คำนี้เลยนะครับมันมันมัน reach ได้ถึงนะครับมันไปจับได้หรอครับนี่คนไข้เนี่ยไม่รู้หรอกนะครับผมเพราะคนไข้คลินิกมันเยอะแยะไงนะครับผมนะฮะพอจัดฟันใสปุ๊บเนี่ย มันไม่ใช่แค่หมอทำแล้วมันกลายเป็นเครื่องมือทำนะครับมันก็เลยกลายว่ากลายเป็นโล่ด่านหนึ่งกับกับหมอที่ที่ไม่ไม่ใช่หมอจัดฟันจริงๆนะครับที่ไปไปจับต้องมันได้แต่
เครื่องมือ
SPARK เนี่ย บริษัทที่ทำคือ Ormco ครับคือบริษัทที่ที่ทำจัดฟันมานานมากแล้วนะครับไอ้ทำ Damon นะที่ที่หมอติดให้นะครับ แต่ว่าเนี้ย Ormco เนี่ยเขาไปพลาดนิดนึงว่า เขาไม่ได้ develop ตั้งแต่แรก เพราะว่า
อืม
เดิมทีแล้ว Ormco เขาจะ develop จากจากหมอที่เป็นหมอเฉพาะทาง คือเป็นคือพูดในการในอเมริกาในพวก key หลักๆ ในในหมอเก่งๆในอเมริกา develop จากพวกนั้นมาไงพวกนั้นหมอจัดฟันจริงๆเนี่ยเขาไม่ชอบพวกนี้กันนะครับ เพราะพวกนี้การจัดฟันเนี่ยมันเหมือน พูดง่ายๆเหมือนปัญญาอ่อนอ่ะคือมันมัน มันใช้เครื่องมือจัดมันไม่ใช่ใช้มือจากจากคนที่เราทำนะครับในการ control เนี่ยเราต้องพึ่งมัน
อืม
มันมันโดยหลักเลยนะครับอันนี้คือคือเหตุผลหนึ่งที่หมอไม่ทำพวกนี้เยอะนะครับผมตอนนี้ ปัจจุบันนี้กลายว่ามันมัน marketing มัน reverse ไปคือกลายว่า consumer คนไข้ชอบ
อืม
มันเลยกลายเป็นว่าทุกวันนี้กลายเป็นเทรนด์ขึ้นมานะครับอันนี้คือที่มาว่าทำไมแบบ ตอนนี้คนไข้ประชาชนเข้าใจจัดฟันใสมันดี
อืม
นะครับแต่คุณชัยรัตน์เนี่ยก็ ถ้าคุณชัยรัตน์ต้องเจอสภาพที่มีเหล็กนะครับแล้วมีไอตัว Bite Turbo นะคุณรัตน์ไม่ไหว
หนัก ปวดหัวนะ
นะครับ มันก็เลยกลายว่ามัน fill gap ตรงนี้ได้นะครับหมายว่าคุณรัตน์เออถ้าอย่างเงี้ยมันก็ไม่มีดีกว่านี้นะครับอันนี้คือดีสุดแล้วนะผมนะครับผมนะฮะนะครับ ก็เป็นโอกาสหนึ่งนะครับผมนะฮะแล้วก็ จากจากการที่ เพื่อนๆหมออาจารย์ที่ใช้ที่ออสเตรเลียครับเขาเขาก็คนที่เคยทำแบรนด์เก่าก็ใช้แบรนด์นี้หมดเลยนะครับ เพราะว่า ดีกว่าเยอะนะครับผมคือมันมัน หมอจัดฟันจริงๆ พอใช้ก็จะรู้ว่ามันมันแตกต่างกันยังไงนะฮะนะครับผมนะฮะ ของชนะนะครับที่เรา ทำออกมานะครับ ตัวนี้นะครับที่เราสแกนกันที่แล้วนะครับ ก็ จะเห็นว่าจากฟันเนี่ยนะครับมันสแกนมานะครับกลายเป็นดิจิตอลนะครับมาลงมานี้เลยนะครับผมนะครับ นะครับคุณจรัสจะเห็นว่าปัญหาคุณจรัสคือฟันคุณจรัสเนี่ยมันมันยื่นเยอะมากนะครับผมสบลึกครับผมนี่คือ
อืมสบลึก
deep bite เห็นไหมครับผมนะครับฝั่งนี้นะครับเห็นไหมมันมีฟันถอนเห็นไหมครับนะครับผมนะครับผม ด้านล่างเห็นไหมครับฟันนะครับคุณจรัสมีที่หนึ่งที่ที่มันเป็นฟันที่แบบสึกมากเลยนะครับผมเดี๋ยวผมจะให้ดูว่าว่าระบบนี้มันให้ประโยชน์ยังไงนะฮะจะให้ดูนะครับที่ว่ามันเหนือชั้นยังไงนะฮะเห็นไหมครับคุณจรัสมีฟันด้านนี้ถอนอันนี้พอเราดูจากคุณจรัสดูปุ๊บเนี่ยคุณจรัสฟันยื่นค่อนข้างเยอะ
สึก ครับ อืม
นะครับผมเราก็เลยตัดสินใจว่าซี่นี้เป็นฟันครอบนะฮะจริงๆเราเราไม่ค่อยอยากทำแต่ว่าเราก็ดีสุดละ
อืม
เราก็เลยถอนฝั่งนี้ออกไปนะครับผมก็จะเห็นว่าจากในโมเดลนะครับที่ที่เรา simulate การรักษามานะครับเรา เราเตรียมถอนฟันนะฮะเดี๋ยวสักครู่นะครับเดี๋ยวให้ดูนิดหนึ่ง เห็นไหมครับคือฟันเราถอนนะ
อืม
นะครับผมนะฮะทั้งสองฝั่งเลยนะครับมันก็ทำให้มันดึงได้สมมาตรขึ้น symmetry ขึ้นนะผมนะฮะนะครับก็เอ่อ เดี๋ยวให้ดูนะครับว่าเวลาที่ดึงยังไงนะครับเวลาการทำงานของมันนะครับผม อันหนึ่งที่ที่
ดึงดึงก่อนแล้วค่อยถอนสองครั้งใช่ไหม
เออใช่ใช่ผมใช่ครับคุณรัฐจะไม่ถอนใช่ไหมครับใช่ไหมครับผมยังยังไม่ถอนฟันออกใช่ไหมครับแต่ยังก็ แต่แต่แต่เดี๋ยวต้องต้องแต่ต้องเช็คดูอีกทีครับผมนะครับแต่ว่า คือที่หมอให้เซอร์ไพรส์คือว่า ถอนฟันเนี่ยช่องมันใหญ่มากนะครับแต่ว่า
อืมอืม
ชุดมันสี่สิบเจ็ดชุดเองอะ
อืม
ปกติที่หมอเคยทำประสบการณ์มันมันเป็นร้อยนะ
อืมอืมอืม
รวม refinement ร้อยกว่าชุดนะผมนะครับอันนี้ครึ่งเดียวเองนะครับผมแสดงว่าเทคโนโลยีมันไปไกลแล้ว
ครับ อืม
นะครับมันใช้ชุดน้อยแต่ว่าไงก็แล้วแต่นะครับเราจะบอกคนไข้ว่าการที่เราจัดพวกนี้มันเป็นการ simulate นะครับผมนะฮะมันก็ต้องเข้าใจว่าในในแง่ของการใช้ฟันจริงๆเนี่ย
อาจจะมีเคลื่อนเคลื่อนบ้าง
ใช่ครับว่าในแง่ของแต่ละคนเนี่ยปัจจัยอื่นๆเช่น แต่ละคนกระดูกแข็งไม่เท่ากันนะครับรากฟันไม่เหมือนกันแล้วก็เมตาบอลิซึมก็มีผลนะครับนะครับมันก็มีผลว่ามันจะตามนี้หรือเปล่าต้องลองดูอีกทีอันนี้คือที่สำคัญมากเลยอันนี้ปัญหาถ้าไปดูในพันทิปจะเห็นว่าคนบ่นว่าจัดแล้วมันไม่เข้า
อืม โอเค ไม่เข้าใช่ไหม
นั่นแหละครับเพราะว่าส่วนใหญ่ไม่เข้าใจกันแล้วประชาชนก็จะว่ามันดีไงจริงๆมันก็ดีแหละครับผม
แสดงว่าถ้ากระดูกเราแข็งกว่าก็จะจัดได้ดีกว่าคนกระดูกอ่อนถูกไหม
ครับ ถ้ากระดูกแข็งกว่าใช่ไหมผมใช่ไหมครับเออถ้าเป็นระบบนี้นะครับ
ถ้ารากถ้ารากถ้ารากแข็ง
ถ้าเป็นระบบนี้หมอคิดว่าคล้ายๆน่าจะคล้ายเหล็กนะครับถ้ากระดูกแข็งอาจจะมีการเลื่อนยากเหมือนกัน
อ๋อ เลื่อนยากอ๋อ
ใช่ผมอาจจะต้องใส่ชุดหนึ่งนานขึ้นนะผมนะครับผมจริงๆหมอมีไอ้ตัวไอ้ตัวที่บอกแต่ทุกเราจะทำทีหลังก็ได้ไอ้ตัวที่ว่ากระตุ้น
โอเค โอเค
นะครับเพราะตัวนี้มันช่วยได้เยอะมากนะครับ
เออเดี๋ยวผมมาดูด้วยหน้าตาเป็นไงโอเค
ได้ครับเพิ่นหมอเพิ่งสั่งมาจากเมืองนอกพอดีเพิ่งมาถึงครับผม
ที่ที่เกาหลีป่ะ
ใช่มันใช่ครับผมใช่ครับเนี่ยนะครับเนี่ยคุณจะดูเลยครับมันการทำงานเลยครับมันจะค่อยๆเลื่อนนะครับตามนี้เลยคือชุดหนึ่งชุดหนึ่งเนี่ยก็คือต่อชุดมันเลื่อนไปเรื่อยเห็นไหมครับเลื่อนจนกระทั่งมันมันชิดเลย
ครับ อืม ครับ
นะผมนะฮะเห็นไหมครับผม
เออแต่ผมก็เห็นด้วยกับหมอนะสี่สิบเจ็ดชุด
น้อยนะฮะน้อยมากนะครับ
ต้องลองดู
ครับผม จะเห็นว่ามีมีตุ่มเรียก attachment นะครับคือคือส่วนที่ช่วยในการ control ราก
อืม
นะครับเพราะจริงๆแล้วถ้าถ้าโดยโดยปกติถ้าใช้ตัวเครื่องมือจริงๆมัน contact กับฟันน่ะมัน control รากได้ไม่หมดก็เลยต้องมีการเสริมพวกนี้เข้ามานะครับผมนะฮะให้ดูจากทางด้านข้างนะครับผมว่าเป็นยังไงนะครับผม
อืม อืม
นะครับเห็นว่าคุณชลัดเอ่อ จากเริ่มเริ่มต้นเดิมทีนะครับจะเห็นว่าที่เห็นชัดๆคือฟันมันยื่นมาก
อืมอืม
นะครับ เราก็ทำการปิดช่องนะครับคือเรา ทำทุกอย่างให้เป็นประโยชน์สูงสุดคือเราไม่ต้องมาใส่ฟันปลอมนะครับนะครับดึงเห็นไหมฮะ
อืม
ใช้ช่องพวกนี้ครับดึงนะครับดึงจนกระทั่งฟันหน้ามันเข้ามาเลย เห็นไหมครับจากที่ยื่นนะครับผมผลพลอยได้คือก็จะดูดูหน้าตามันหล่อขึ้นนะฮะเพราะว่าฟันมันหายยืดแล้วมันจะเปลี่ยนไปเอง นะครับผมนะฮะนะครับผม เห็นไหมครับจนกระทั่งมันเข้าเลย นะครับแต่อันนึงที่ฟีเจอร์หนึ่งที่เจ๋งมากคือว่าคุณชลัดข้างล่างมีมีฟันนะครับซี่หนึ่งเนี่ยที่ เป็นฟันที่มันพังมากเลยนะครับมันเละเลยแบบคือตรงซี่เนี่ยฮะคุณชลัดไม่มีฟันข้างนี้เลย
ใช่ใช่ ใช่ ใช่
นะครับเราชอบเคี้ยวข้างนี้มันปกตินะครับมันข้างนี้มันสึกมากเลย
ใช่
นะครับคือสมัยก่อนถ้าคุณชลัดต้องเคี้ยวอย่างนี้ต่อไปเนี่ยมันจะสึกทะลุรากฟันสุดท้ายมันแตกก็ต้องถอนไง
สึกไปเรื่อยๆไม่ก็แตก ครับ
คนคนโบราณถึงหมดปากไงนะครับเพราะมันเริ่มถอนมันไปเรื่อยนะครับมันเป็นวงจรอุบาทนะฮะข้างนี้ก็ก็สึกมากเห็นไหมฮะนะผมนะฮะอันนี้พอสึกปุ๊บอย่างเงี้ยปุ๊บเนี่ยอุดมันจะไม่ค่อยอยู่สังเกตดูเคยอุด
อืม มันจะแตกมันจะแตก
แตกประจำเห็นไหมครับผมนะฮะแต่ว่าถ้าจัดจากฟันพวกนี้มันช่วยได้ยังไงบอกให้ดูว่าพอเราจัดเสร็จนะครับเดี๋ยวจะขยายให้ดูว่า จะเห็นว่าจริงๆถ้าดูตรงนี้นะครับมันจะไม่เหมือนเดิมแล้วเพราะว่าฟันมันสบไม่สนิทนะครับ
สมสนิทใช่
มันมีสเปซอยู่นะครับเดี๋ยวสักครู่นะครับคอมมันช้านิดหนึ่ง
มันต้องมีตัวครอบนะ
ใช่ของเดิมเนี่ยคุณจะอุดไหนไม่อยู่เพราะว่าเวลาอุดปุ๊บไอ้ฟันเดิมที่มัน ที่มันเป็นอย่างเงี้ย ที่มันสบเนี่ยฮะมันกระแทกเนี่ยฮะมันไม่มีทางอุดได้มันแตกตลอดแต่พอพอเราจับปุ๊บนะครับพอมันเปลี่ยนเห็นไหมฮะมันเป็นช่องเนี้ย
อ่า ครับ
มันทำให้เราอุดได้นะครับผมเราสามารถอุดอุดยังไงก็ได้อุดให้มันตอนนี้ทนละนะครับผมอันนี้คือฟีเจอร์ที่สำคัญเพราะว่าพอเป็นเป็นวัสดุเป็นพลาสติกใสๆเนี่ยมัน control ทางด้าน vertical ได้ดี
โอเค
มันก็ล็อกได้อยู่ นะครับอันนี้คืออันหนึ่งที่ที่นะครับผมที่ฟีเจอร์ของที่ดีแล้วก็อันนี้ที่เห็นว่าเป็นตุ่มๆพวกนี้มันเป็นสีเหมือนฟันคนไข้โอเคคนไข้โอเคนะผมนะผมนะฮะ
โอเค
ตุ่มอันนี้ที่เราเห็นนี่คือเป็นลักษณะที่
ตัวล็อก
ล็อกจะให้เกี่ยวยางในอนาคตนะผมนะผมซึ่งอันนี้เป็นฟีเจอร์ที่ไม่มีแบรนด์อื่นไหนมี
ตัวล็อก ตัวล็อก อ๋อ
นะครับผมเป็นอย่างนี้ครับมันจะทำให้ประสิทธิภาพในการเกี่ยวยางมันมันสูง
โอเค
นะครับมันสูงสุดเพราะมัน control
โอเค
ทั้งหมดเลยนะผมนะผมนะผมแล้วจริงๆทำการจะพบว่า คุณรัฐจะเห็นว่าเวลาฟันยื่นดูคางคุณปลุก
เออ
นะครับเดี๋ยวพอพอจัดเดี๋ยวลองดูนะครับพอพอถ่ายรูป after จะเห็นว่ามันเปลี่ยน
อ๋อคางว่าน่าจะลงมาอยู่
นะครับ คามคามจะออกนิดนึงนะครับมันจะดูหน้าจะสมส่วนขึ้นนะผมนะฮะนะครับผมนะฮะ นะครับผม นะครับก็อันนี้คือนะครับฟีเจอร์ของมันนะครับแล้วก็ก็มีฟีเจอร์ที่ให้ดูว่า before after นะครับผม Overlay นะครับจะเห็นไหมฮะอันนี้ before นะครับที่มันยื่นนะฮะนะครับผม แล้วก็ after คือเห็นไหมฮะว่ามันเข้ามาที่เห็นว่ามันเข้ามาเยอะมาก แล้วผมนะผมนะนะครับผมนะครับก็หมอดูแล้วน่าตื่นเต้นครับที่ว่าที่ว่ามันดึงแค่ สี่สิบเจ็ด ชุดเนี่ยครับผม
ต้องลองดู
หมอก็ตื่นเต้นเหมือนกันนะครับว่าจะเป็นยังไงนะผมนะครับผมนะฮะแล้วก็มีครับที่ว่าเช็คการสบฟันนะครับเพราะว่า
ต้องลองดู
นะครับจะเห็นว่า เออ เราสามารถเห็นเลยว่าฟัน เห็นไหมฮะสบยังไงเห็นไหมครับเห็นว่าคุณจะข้างที่ไม่มีฟันมันสบหนักมากนะครับเพราะฉะนั้นหมอแนะนำว่าพอถ้าเราจัดฟันเสร็จแล้วครับเราควรต้องหาโอกาส โอกาสใส่ฟันนะครับให้ให้มันไม่มี
<laughs> balance balance
ให้มันมี balance อีกฝั่งหนึ่งนะครับก็คือต้องเป็นเป็นรากเทียมสถานเดียวว่ามันใส่อย่างอื่นไม่ได้
ครับ
นะครับแล้ว long term จะดี นะครับเพราะพวกนี้มันเป็นค่อยเป็นค่อยไป
ครับ
นะครับก็ก็ถ้าเราไม่ทำแต่วันนี้มันก็จะส่งผลอีกสิบปีข้างหน้ามันแก้ยาก นะผมครับผมนะครับอันนี้คือใช้การรักษานะครับผมนะฮะอันนี้หมอปรับ
ครับ
detail ให้หมดแล้วนะครับ detail ในแง่แต่ตอนแรกมันมาฟันไม่เท่ากันตอนนี้หมอปรับให้ ค่อนข้างเป๊ะแล้วครับผมก็ คุณชัยรัตน์ลองไม่ทราบจะดูออกไหมครับคุณ <laughs> ลองดูนะครับ สักครู่นะครับ นี่ผม นะครับฟันที่อันนี้เสร็จ
จัดแล้ว
จัดแล้วนะครับผมนะครับ ทางด้านหน้านะครับก็ก็จากเดิมทีนะครับที่มัน ที่มันเกนะครับผม เห็นไหมฮะนะครับอันนี้พอเสร็จปุ๊บเราเรียง นะครับเรียบให้เรียบเลยนะครับให้มันสวยนะครับผมนะครับผมนะครับจากด้านซ้ายขวาที่ที่ให้ดูสักครู่ก็นะฮะ before นะครับที่ยื่นมากๆนะครับผม นะครับอันนี้คือเสร็จแล้วนะผมนะผมนะผมนะครับ ไงก็แล้วแต่นะครับก็ที่เราเห็นนะครับมันก็สวยนะครับในคอมพิวเตอร์เราออกมาให้ดีที่สุดนะครับแต่ว่าอย่างที่บอกต้องดูผลอีกทีนะครับว่าว่าร่างกายเราจะตอบสนองตามนี้ไหมถ้าตามนี้นะครับเราก็โอเค
โอเค
นะครับแต่ถ้าไม่ตามนี้เราก็ refinement ได้
โอเค
นะครับซึ่ง refinement เราก็ไม่ได้มีค่าใช้จ่ายเพิ่มนะครับเราใช้เครื่องสแกนอยู่แล้วนะครับนะครับผมให้ก็สบายใจได้ก็ค่อยๆทำไป
โอเค ได้
นะครับผมอันนี้คือเนี่ยนะครับคือรายละเอียดนะครับไม่ทราบว่าจะถามในหมอเพิ่มไหมครับอยากให้ถามเผื่อคนคนอื่นฟังด้วย
ดี อ๋อ
สงสัยเลยไหมฮะ
เอ่อ ถ้าผมจะใส่ตลอดโดยไม่ถอดแม้แต่กินได้
อ่าจริงๆแล้วขอบคุณครับที่ถามจริงๆแล้วในในโปรโตคอลจริงเขาให้ใส่ให้ค่อยเขาบอกเพื่อ oral hygiene เพื่อความสะอาดนะแต่ว่าจริงๆแล้วอ่ะเอ่อ
อืม
practical ของทางจริงหมอให้ให้ใส่กินด้วยครับ
อืม
มันทนมันทนได้
อืม
นะครับผมแล้วอันหนึ่งที่ลืมบอกไปคือมันใสมากเลยแต่จะใส่ไม่มีใครรู้เลยฮะนะครับ
อันนี้คือข้อดีที่อยากได้
ใสแบบเดี๋ยวคุณนัทดูแบบ คนที่บ้านดูยังไม่รู้มันว่ามันใสสนิทเลย
โอเค
นะครับผมใส่กินได้ก็คนต้องใส่กินเพราะว่าจริงๆแล้ว action ในการทำงานมัน มันออกตอนตอนที่กินนะครับเพราะว่ามันมันจะกดที่ฟัน
เพราะว่าจะอาจจะแค่ถอดตอนทำความสะอาดฟันตอนกลางคืนนั่นเองตอนเช้า
นะครับผม ใช่ใช่ครับผม ใช่ครับแต่ถ้าเกิดทานกาแฟหรือหรือชาที่มีสีอยากจะให้รบกวนถอดมาแล้วล้างบ้วนปากแล้วล้างน้ำแรงๆแล้วใส่คืนเพราะถ้าเกิดว่าทิ้งไปเลยมันอาจจะ
อ๋อ โอเค
stain ได้
เป็นคราบ
ใช่ใช่ครับผมแต่ว่าเขาเขาเคลมว่าไม่ไม่ stain นะแต่ว่ายังไงก็หมอก็คงมีบ้างครับผม
โอเค
นะครับผมนะฮะแล้วก็จะให้ใส่ทุกๆสองวีคให้เปลี่ยนที
โอเค
นะครับผมนะครับผมนะฮะแล้วก็ เนี่ยแหละครับก็
น่าจะโอเค
น่าจะโอเคนะครับผมได้ครับ
ครับ
ก็ต้องขอขอบคุณที่รับชมกันนะครับ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ